ครับ สวัสดีครับส่องมหาเฮง ม่วนชื่น มื้อนี้ได้เดินทางลงมา หาแม่หอมหวนครับ ก็มาพ้อเพิ่นพอดีครับ กลับจากไหว้พระธาตุพนมครับ ก็เลยได้ถามเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นก็เลยว่า ไปไหว้ธาตุขอพรขอโชคขอลาภครับ ไปกับเฮียจวนครับ มาเบิ่งบาดนี้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาหลายใบครับก็มาลุ้นนำกันครับว่าคุณแม่ร่างทรงหอมหวน เพิ่นไปจับตัวใดแหน่ครับ ไปลุ้นนำกันครับ คุณแม่เพิ่นสิเปิดเผยบ่หรือเพิ่นสิรอวันที่ยี่สิบห้าครับ ไปลุ้นนำกันครับ
ไปไปเห็นเลขอันห้าใบน่ะก็เลยเอา
อืม
อืม
กับใบสองใบบัดนี้ถามไอ้จวนว่าเห็นอยู่รถอยู่เด้ล่ะเอามาอ้างอยู่ว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่าคือสิเหียอยู่รถคือสิเหียอยู่เซเว่นก็บ่จักยังว่าท่ารอท่าเลาทักมาก่อน
อื ม ซื้อแล้วก็
อืม
ท่านได้หาเห็นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ก็จังว่าหั้นคือมันสิออกอีหลีอั่นดอก
อืม ซื้อมาแล้วครับแต่ว่าหาลอตเตอรี่มาฮอดบ้านหาลอตเตอรี่
หาท่านได้เห็น
บ่ทันเห็นเด้เดี๋ยวนี้
บ่พ้อ ว่าสิมาลงอันนั้นคลิปแหน่ว่าซั่นก็หาบ่พ้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวรอฟังจักหน่อยแล้วสิทักมามันอยู่ในรถก็แม่นเห็นแห้ล้วมันเหียก็แม่นบ่ได้เท่านั้นแหล้วเนาะ
โอ ย มันแม่นนั่น
เป็นเลขของแม่หอมเองเนาะเพิ่นคิดอยากซื้อเพิ่นไปทำบุญที่นครพนม
อืม คิดอยากซื้อก็เลยว่าอธิษฐานนำปู่ล่ะให้โชคให้ลาภเด้
อืม อ
อ
อื
ืม
ม
เจ้าที่เอ้ยหั้นดอกไปกราบไปไหว้เพิ่นมื้อนี้ไปคารวะเพิ่น
แต่ว่าหยิบอยู่ตรงพระธาตุนั่นบ่ค่ะ
บัดนี้ แม่นหยิบอยู่หั้นล่ะ
จ่ายเงินกัน
อ๋อ
พอดีย่างออกมาจ่ายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วติ
โอ้
ชุดนั้นห้าใบหกร้อยกับชุดชุดสองใบรวมเป็นแปดร้อยเงินพันหนึ่งเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทอนสองร้อยว่าได้เอามาบ่นะคะแม่จอยจอยว่าได้เอามาอยู่ได้เห็นอ่างอยู่รถอยู่ว่าซั่น
อืม
คือแม่นเหียอยู่รถคือแม่นเหียอยู่อั่น
<laughs>
แล้วเข้าไปเซเว่นอยู่ตอนสิกลับน่ะอยู่สกลน่ะ
ตอนสิกลับติ รางวัลใหญ่บ่เนาะบาดนี้
แวะเข้าไปเซเว่นไปซื้อน้ำจังว่าจักสิได้บ่น้อ
เอฟ ซี เลยบ่เห็นเลยว่าโตใดนี่แอดมินก็ถามมึงคือกันอันนี้เป็นเลขของแม่หอมเพิ่นอยากซื้อเองเนาะเพิ่นทันได้
จังว่ารอจักหน่อยจักหน่อย คืออยากซื้อนั่นล่ะ
โอ
แม่นเลขปู่
้
อืมบ่แม่นเลขปู่ดอกปู่เลาบ่เลาว่าสิให้วันที่ยี่สิบห้า
ครับเลขปู่เพิ่นสิให้วันที่ยี่สิบห้าเท่านั้นครับ
เออวันที่ยี่สิบห้าว่าซั่นว่าขอคุ้มของได้ก็บ่ได้แต่พี่เดือนมาเมื่อวานยังบ่ได้เดะ
อ่า
โอ้มีคนมาขอบ่คะแม่หอม
จ้าพี่เดือนเลาเอาธูปมาแล้วว่า
เออ
ค่ะ
ปู่ผู้ขาถูกสองใบบ่บ่ได้ทุนดอกว่าซั่นได้แปดพันเพิ่นมา
ถือเพียงสองใบค่ะ
งวด งวดว่าหั้นบ่ครับ
ท้ายมัน
โอ้ค่ะค่ะ
ถือท้ายสามตัวน่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้เลขถูกเลขท้าย
เลาถูกสองใบจ้ะเลาถูกสองใบเลามามื้อวานนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอาอั่นธูปธูปขอเลขหั้นแหมปกติ
โอ้
ค่ะ
มันมีแม่นบ่เลข
มัน
มีมี
อัน
มันต้องมี
มีค่ะ
นี้บ่มีเลยขอปู่
ตัวเลข
อืม
แล้วบัดนี้อั่นฮอดครึ่งหนึ่งหักลง
อืม
ให้ว่าเป็นขี้เถ้าลงโลดแหมบ่บ่หักเป็นครึ่งเดะ
อื
หักลงหักลงหักลงโดนไปเหลือครึ่งหนึ่งดำดำเป็นถ่าน
ม
อืม
เลย คืออยู่ในวิดีโอล่ะเนี่ย
ดำจั่งใดดำดำจั่งใดถ่าย
อันอันถ่ายไว้เบิ่งเนี่ย
ถ่ายไว้บ่ค่ะ
บ่เคยเห็นจักเที่ยพี่เดียนว่าเคยขอตลอดเป็นหยังมานี่ปู่คือบ่ให้
ธูป ธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะ
สิแม่นเพิ่นตั้งบ่ให้ล่ะติ
ธูปเสี่ยงทายคือเรา
บ่ว่าบ่ทันให้ธูปเสี่ยงเสี่ยงทาย
เราจุด
มื้อวานนี่บ่
นั่นล่ะ
ขอมื้อวานนี่บ่ค่ะ
ขอหมู่บ้านนี่ไอ้คำหัวขวนว่าซั่น
โอ้ มื้อวานนี้
ปู่เลามากินตะไคร้ซื่อแต่เลาบ่ให้เลาว่า
มีคนมาขอ
อั่นปู่พ่อสิให้วันที่ยี่สิบห้าเด้อลูกว่าซั่นเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อถ่ายไว้
อืม
อืม
เอ้าเป็นไปได้จั่งใดถ่านเป็นถ่านเลยแหมเป็นถ่านสีดำบ่เห็นเลขจักตัวพี่เดือนเบิ่งจนคร้านเบิ่ง
อืม
<chuckles> ผู้มาขอก็ได้จนท้อติค่ะ
เออรอให้ รอให้ลูกชายเลาสูบยาให้สามกอกแต่ปู่มื้อวาน
โอ
<laughs>
้
<laughs> รอกินอันนี้เด้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อนนี่เนาะขยายเนาะเนี่ยเนี่ยมันเป็นจั่งซี้แหม
อืม ขยายค่ะ ขยาย โอ
ดำจั่งซี้แหม้
บ่มีตัวเลขเลยค่ะ
โลมลงดำ
อ
เอ่อ
นั่นืล่ะ
ม
ธูปเสี่ยงทายปกติมันสิมีตัวเลขเราจุดแล้วเนาะครับ
เห็นชัดบ่ อืม นี่เบิ่งดู เห็นบ่
อืม เป็นดำดำซะล่ะแม่
อืมเป็นดำดำไปหมดเลย
อื ม
คือบ่เคย
บัดที่ เอื้อนั่นบัดที่แรกมันเป็นขี้เถ้ามันมันมันเป็นขุยไหลลงไหลลงไหลลงอะนะ
อืม
ค่ะ
อืม
บัดนี้หาฮอดครึ่งหนึ่งปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเด้อพ่อจั่งสิให้เที่ยเดียวว่าซั่นโอ๊ยรอปู่ก็บ่ได้เนาะพี่เดือนว่า
<chuckles> อื
<laughs> ถ้าถ้าฟังวันที่ยี่สิบห้าพู้นล่ะ
มนะครับ ธูปเสี่ยงทายไผเคยเห็นบ่ครับเป็นจั่งซี้
เป็นสีดำเลยเนาะ
อา
ปกติก็เคยมาขอพี่เดือนว่าขอกะ
อืม
แล้วเราไปขออยู่บ้านเลานะเราไปจุดจุดแล้วก็เห็นเลขโลดเลาว่าอันนี้อันนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็นใช้เวลาตั้งว่าโดนบ่บ่
ค่ะแม่นๆบ่มีจักตัวเลยเนาะบ่ได้หั้น
อื
เห็นจักตัว
ม
เป็นสีดำพร้อมแหมค่ะ
เลาว่าแปลกอยู่ก็ว่ามันเป็นไปได้จั่งใดหั้นดอกโอ๊ยก็เฮ็ดมาหลายงวดแล้วพี่เดือนว่าก็ยังเห็นอยู่นี่บ่เห็นเลยเลาว่า
อืมดำขี้ดื้อว่ามัน
บัดนี้ล่ะก็ดำดำปาน
พอปานถ่านเนาะ
ดำปานถ่านแล้วโดนไปหงอยลงซื่อซื่อหั้นแหมปาน
เนาะ ล้มเลยติ
ปานขาไม้อันนี้มันเป็นขาอั่นลวดเนาะ
สิมีจักขาแหน่ก็บ่มีติ สิมีหัวจักหน่อยสิมีโตจักโตหนึ่งพอได้
บ่มีจักเม็ด
ลุ้นก็ยังบ่มีติ
ยังว่าโอ๊ยดำคือหลือเลยดำคักดำ
อื
ดำเลยค่ะท่าน
แน่นบ่อืม
ม
ผู้ชม
ดำเป็นถ่าน
บ่เห็นเลยค่ะ
โอ้ ปกติเราสิเห็น
แปลกมากค่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่ให้เออเพิ่นบ่ทันให้
เลขเนาะ เห็นเลขประมาณสามตัวอยู่ในธูป
อืม
ธูปเสี่ยงทายน่ะ
เลาก็บอกว่าพ่อบ่ทันให้เด้อพ่อสิให้วันที่ยี่สิบห้าเลาว่า
อืม
จั่งท่าเอาห่าเพิ่นให้โชคให้หมาน
ครับ อืม
ผู้มักเสี่ยงโชคแต่จำได้ว่าแม่นสี่สี่แปดนั่นล่ะ
สี่สี่แปดค่ะท่านผู้ชม
อันใบอันใบสุดห้าใบวันสี่สี่แปดกับกับใบสองใบนี่แม่นแม่นสี่ศูนย์นี่ล่ะ
ชุดห้าใบ อืม หาบ่พ้อ
เด้ไอ้จวนเลาไลน์ว่าจำได้อยู่เด้เห็นเห็นเอาขึ้นรถอยู่เลาว่าเอาขึ้นรถอั่นก็เห็นสี่ศูนย์กับสี่แปดนั่นล่ะเลาว่า
อืม นี่เป็นเลขเพิ่
อืม
ฮึว่าแม่นว่าแม่นเจ้าของลืมเอานำเขาติหั้นนะเลาเลยว่าก็เห็นเอาขึ้นอยู่ว่าซั้นเอาขึ้น
นเพิ่นอยากซื้อ
ชุดห้าใบ
รถอยู่ ชุดห้าใบนี่ว่าแม่นสี่สี่แปด
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดค่ะท่านผู้ชม
ชุดห้าใบเนาะ
จ้ะแล้วก็สองใบนี่ว่าแม่นสี่ศูนย์นี่ล่ะแต่ว่าตัวสามตัวจำบ่ได้
อืม โอ
โอ้
้
อีกสองชุดสองใบนี่สี่ศูนย์ครับ
จ้ะว่าสี่ศูนย์นั่นล่ะเลขคิดมักไปซื้อตัวใดน้อเนาะคือหลายแท้เป็นแถวเป็นแถบอยู่
อืม อา ค่ะ
โอ๊ยสะออนหลาย
บ่ได้ถ่ายรูปไว้พร้อมติ
บ่ถ่ายเดะบ่ได้ถ่ายรูปบ่คิดว่ามันสิอั่นหายเนาะ
โอ้ย เนาะ คนส่วนมากก็ซื้อก็คือเอาเข้ากระเป๋าไว้โลดเนาะ
อืมก็ใส่กระเป๋าแต่ว่าก็ก็มีตอนจกเงินไปซื้อของอยู่เซเว่นอยู่ มันมันสิเหี่ยก้ระเป๋าตอนนี้
โอ ชุด
เลขชุดดิค่ะแม่
ตก
เป็น
หอม
ตกตกเหี่ยมันก็ต้อง
เลขชุดซ้ำ
อั่น
เนาะ
เนาะ มันต้อง
ได้ชุดใหญ่อยู่
เออมันเป็น
หู
ดิค่ะ
กระเป๋ามันเป็นซิปจั่งซี้แหมซิปเรารูดออกหั้นแหมซิป
หูคิงอยู่เดะ
อั่น จกเอาแต่เงินจั่งซี้ก็เลยรึสิบ่เบิ่งเทิงหอบของมาลุงมานาลังของเขาเซเว่นของเขาบ่ใส่ถุงให้เนาะ
อื ม แม่นแม่น
บ่ใช่ บ่ใช่ครับ
เทิงเทิงอั่น
ใช่
อั่นอิหยังก็ไปซื้อกาแฟจั่งซี้นะไปซื้อกาแฟก็สามป๋อง
อืม โอ
แล้วก็ไปซื้อ
้
อั่น กระทิงแดงอะนะไปซื้อให้ไอ้จวนน่ะเทิงถือกระเป๋าบัดนี้รึแม่นเฮ็ดเหี่ยตอนนั้นนั่นดอก
โอ้
คันออกมา
โอ๊ยคันออกมา
หาบ่พ้ออีหลีนี่ สามตัวท้ายนี่เฮ็ดจั่งใดติ
สี่สี่ศูนย์บ่คะเอาคุณแม่
แต่ว่า สี่สี่แปด
สี่สี่แปดกับสี่ศูนย์
เออ กลับอีก
อันอันอันจำได้นี่
อืม
อื
อันห้าใบนี่ละสี่สี่แปด
ม
เออ ชุดห้าใบสี่สี่แปด ชุดสองใบสี่ศูนย์ เออ นอกนั้นจำบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวลูกสาวเลาฮอดบ้านจั่งสิไปไปเบิ่งในรถให้เลาว่าแต่เขาบ่ทันฮอดบ้านแสดงว่าเขาไปหาซื้อกับข้าวอยู่
อืม
สิแม่นแวะไปตลาดนัดบ่
อืม
อืม
เป็นมัก
สิเห็น
เป็นมากกว่าค่ะนี่
ส่วนตัวเนาะ ส่วนตัวบ่
มักส่วนตัวนี่
คือคิดอยากซื้อตอนอยู่
คิดอยาก
รึรึ
กรุงเทพ
ซื้อ
จั่งใด รึรึมี
โอ้
อันเราแต่คิดอยากซื้อมื้อไปนั่นแหมบ่ทันได้ฝัน
เลขในใจอยู่ <laughs>
บ่แม่นเลขในใจแม่นบ่
บ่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 มีฮอดคิดฮอดคิดเอาพู้นเดะ
ค่ะ ฟังดูค่ะท่านผู้ชมของแม่หอม
โอ้ เออ
<laughs> คิดเอาว่าสิซื้อตัวใดน้อว่าซั้นไป
ว่าสี่ศูนย์ก็หัวแต่ออกไปว่าหั้นเนาะ
เนาะ
ก็เลยไปเอาสี่
เออ
อืม
สี่ไปจำได้แต่สี่ อั่น สี่แปดตัวหน้าว่ามันสี่สี่แปดนั่นล่ะ
ค่ะ อืม
มันก็บ่ได้เบิ่งชัดเจนเนาะก็เอาแต่ท้ายมันน่ะเอาสี่แปดกับอั่นสี่ศูนย์ก็น่าจะคิดจั่งใดดอกเอาเลขชุดไปนั่น
อืม
ออกข้ามงวดหนึ่งดิสี่ศูนย์ว่าหั้นทั้งบนทั้งล่างสี่ศูนย์ศูนย์สี่
หลาย
โอ้แม่นแม่
เนาะ
เอาหัวแต่ออกเนาะ
มันต้องออก
อืมหัวแต่ออก
จักคิดจั่งใดไปหยิบเอาบัดนี้ก็
อืม
ให้มันออกอีหลีก็โอ้
วาสนาเนาะ
บุญมีแต่กำบัง
<laughs> โอ้ รูปก็บ่ได้ถ่ายไว้ติ
บ่ได้ถ่ายไว้เลย
พอได้โชว์ไว้เนาะพอได้ห่ามันเสียอีหลีมาบัดนี้โอ๊ยเสียดาย
บ่ เราเก็บอันนั้นได้อยู่เดะแม่นบ่หั้นเราอั่นถ่ายไว้
ถ่ายไว้จักหน่อย
อืมเราถ่ายไว้เนาะ เราซื้อแต่ว่ามันเสียจั่งซี้นะ
แล้วสิไปเหี่ยไสน้อบาดนี้ยังว่า
อืม
อืม
แล้วมัน
รีบไปหาค่ะ
แต่ว่าตอนขึ้นรถเห็น อั่นเลาว่าเห็นนำอยู่แล้วก็ไปนั่งกินร้านอิหยังก่อนร้านโคขุนนั่นโพนยางคำอะน่ะไปไปนั่งกินอยู่ร้านอยู่ไปนั่งกินอยู่หั้นก็เที่ยวเอาก็โทรศัพท์มาถ่ายอันนั้นนี่เล่นอยู่ส่ง
เออโพนยางคำ
ยังบ่ได้ถ่ายลอตเตอรี่เนาะแม่น
รูปให้หมู่
เอ
แต่อันนั้นลืม
รางวัลใหญ่
อ
ห้าใบพุ่นน่ะหกเจ็ดใบเนาะกับอันนี้อีก
เออ
ฮ้วยสามสิบล้านพู้นแหล้ว
สองใบ
อ
หั้นแม่นออก
ว้ายผู้ใดเนาะบาดนี้
าเออ
สี่สี่แปดค่ะท่าน
อ
เออ
ผู้ชมชุดห้าใบหล่นตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ
า เออ
แม่หอมไปหยิบมาที่พระธาตุพนมค่ะ
ครับผม
แม่นบ่พระธาตุพนมเนาะ
แม่นแม่นแม่นพระธาตุพนม
อืม
อืม
กับสี่ศูนย์
กับ สี่ศูนย์ค่ะเป็นเลขเพิ่นคิดมักที่ซื่อๆบ่แม่นว่า
ไปฮอดพู้นเดะจักสิเอาตัวใดน่ะเลยไปเห็นเอาเป็นถูกตานะก็เอาเอา
ค่ะ โอ
อื้
นี่ล่ะเอาชุดนี้ล่ะหั้นดอก
ม
เป็นเลขถือตาเพิ่นเนาะแต่ว่าหาลอตเตอรี่ยังไม่ได้เห็นค่ะตอนนี้
อืมบ่ทันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่า
<laughs> มาฮอดเรือนมาโง่หาลอตเตอรี่สิมา อั่น โชว์ อั่นแอดมินแหน่ว่าซั้น
เดี๋ยวมาโชว์ว่าซั้นว่านี่ล่ะได้เท่านี้ซื้อลอตเตอรี่มาขำหายแล้วก็จักแม่นจักแม่นเหี่ยอยู่ไสจั่งว่าบ่รู้จัก
<laughs> เออ
อ่า
มาแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะโอ้ย
โอ้ ตัวเนี่ยแม่นอีหลีสี่สี่แปด
อ่า
นี่แม่
ห้าใบ
เจ็ดสี่
ห้า
สาม
ศูนย์
ใบมาแล้วค่ะท่านผู้ชมหาเจอแล้วค่ะ
สี่ละ สามสิบล้าน
โอ
โอ้ต้กใจหมด
ตกใจ
ยังไปแจ้งความอยู่ในวัดเดีย
เบิ่งดู หาแจงความมาลีมาลีอยู่ในนี่แม่
อืม
โอ้มันอยู่น้ำ
อ่า
ลีอยู่น้ำเงินกับ
ลีน้ำเงิน
ชุดสองใบสิบสองล้านครับ
เงินแม่ ว่าหันก็คือให้ไอ้เกียบเบิ่งอยู่ว่าบ่เห็นว่านี่เนี่ยเงินอยู่นี่
นี่เนาะโอ
เจ็ด้ ศูนย์หกเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
ตกใจหมดบอกไอ้จวนกันเด้อบาด
บอกเพิ่นเนี่ยอืม
บอกเรากัน
ครับผมพอแล้วครับอันนี้ชุดสองใบครับ
นี่ค่ะ เป็นเลขของแม่หอมเองเนาะเพิ่นมีความรู้สึกอยากจะซื้อเพิ่นไปพระธาตุพนม
เจ็ดสี่ศูนย์ครับ
บ่แม่นเลขปู่เด้อค่ะเลขเลขแม่หอมคิดอยากซื้อซื้อ
เอาเออเครียดเอามาเสี่ยงเบิ่งอะนะฮะไปไกลฮะมันอยู่พุ่นบ่รางวัลนั่นดอก
อัน ชุดสองใบครับ
อ่ะนี่อีกชุดหนึ่งค่ะที่บอกว่าสองใบสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เออ ตกใจหมดเนาะบ่ได้ถ่ายรูปสิได้ถ่ายรูปไปเป็นเป็นหลัก
หาเจอแล้วค่ะ
อันนี้ชุดห้าใบครับแปดศูนย์สองสี่สี่แปดครับ
ฐานตัวนี้ แต่คือจังไดเนาะอั่นบ่ว่าหั้นก็คือเอาเงินมานับอยู่
สิบ่แตกบ่เนาะวันนี้เนาะ
บัดบัดนี้คือหัวแต่เห็น
อ่ามา ผู้ใดมากะ
หนึ่งธันวาสองห้าหกสาม
จัดไป
จะไม่เฮ็ดให้คนลุ้นโดนเนาะ
ครับ <laughs>
นั่งบ่ต้องโดนเนาะตัวสิหาเห็นเนาะ
ครับ
เออมันใช่
โอ้ว่ามันเฮียไปทางไหนแล้ว
เอ่อนี่ครับ เป็นเลขของแม่หอมหวนเพิ่นซื้อเสียงโชคครับอยู่พระธาตุพนมครับเพิ่นไปไหว้พระธาตุพนมครับมื้อนี้
โอ้ พระธาตุพนมเขาเจ้าเฮ็ด ถุงซิปแบบนี้เลยล่ะ
อืมเนาะเพิ่นเฮ็
นี่แม่แม่นางกวัก
เอ่อ
ดทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เฮ็ด
อันนี้ชุดห้าใบครับ
เห็นบ่
อืมเฮ็ดเป็นอันนี้เลย
เฮ็ดทั้งหน้าทั้งหลังเลยเพิ่นเฮ็ดดีอยู่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเย็บเย็บอัน
ซื้อแล้วก็บ่ได้เบิ่งเนาะซื้อแล้วก็
อ่ะ
อืม
เป็นเป็นเป็นในซองพลาสติกเลยไหม
บ่ว่ามัน หาเบิ่งอยู่เด้อเด้ว่าหั้นอันดึงกระเป๋า
สองใบก็ใส่สองใบเลย
อืม
ออกหมดบัดนี้มาอยู่ในกระเป๋าน้อยมาอยู่ในเงินแหมมันแนบอยู่
อืม
กันค่ะอืม
เงิน แปลกเนาะ
บึบ
ว่าเป็นเงินสามสิบล้านสิหายด้วย
ค่ะจัดมาแล้วค่ะแม่หอมหวนค่ะ
แต่หมู่บ้านคุ้มของปู่เพิ่นบ่ให้อย่างว่าพี่เดียนล่ะคุ้มของเลยก็บ่ได้ไปแต่ลอตเตอรี่ซื้อแล้วยังบ่อยากให้คนเบิ่งอยู่คือป่วยมาเสี่ยง
อันนี้นี่อย่างการทำของ
เสี่ยง <laughs> รอกินข้าวเพิ่นเสยบัดนี้ปู่หมู่บ้านเพิ่นได้ซื้อของ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเกือบไม่เห็น
อืม เดี๋ยวบ่เห็น
ไปแล้ว
แต่คือจั่งใดดอกขำไปโอ้ยเอาสูตรนี้ก็น่าว่าซั่น
อื
อ่าสิโชคก็บ่ยากบ่ซ่าดอกเนาะหยิบก็ได้
ม อืม
แต่เพิ่นผู้เพิ่นได้รางวัลที่สองเพิ่นก็ได้อยู่
อืมครับ
เจ็ดได้เจ็ดทางหน้าเจ็ดศูนย์หกมันเจ็ดศูนย์ศูนย์เลยเจ็ดศูนย์หก
เป็น
<laughs> มันไปซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์ทางหน้าได้เจ็ดศูนย์หก
เป็นเลขเพิ่นชอบส่วนตัวนะครับเนาะ
เลขส่วนตัวดอกนี่บ่แม่นอันเลขปู่ดอกเพิ่นบ่ทันให้
อืมเพิ่นไป เพิ่นไปซื้ออยู่จังหวัดนครพนมครับเพิ่นไปไหว้พระธาตุมื้อนี้
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งนั่นล่ะเพิ่นก็ยังว่าหาโชคเฮาโชคห่าเที่ยก็บ่ได้อยู่อุดรห่าเที่ยก็อยู่หม้องหั้นหม้องนี้เนาะ
อืม ครับผม
ไปหยิบหน้าหยิบหลังไปเทื่อละใบสองใบเฮาไม่มีโชคนั่นล่ะ
อืม
หาโชคเข้าเราก็ได้
อืม
จับขึ้นนะแม่หอม
นี่ล่ะหาโชคเราเข้าก็ได้
ค่ะค่ะแป๊บนึง
นี่ล่ะมันบ่แน่นอนเนาะ อันของหมู่นี้ของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงไปซั้นล่ะเราไปหม้องหั้นหม้องนี้ไปหยิบลอตเตอรี่ห่ามันแม่น
ค่ะ เวลาหยิบ
<laughs> ห่ามันบ่มีอยู่บ้านเราห่าบ่มีอยู่อุดร พี่ชายก็โทรมาเดะจนว่าสิไปอั่น อั่นนครพนมไปไหว้พระธาตุนำบ่ไปไปหั้นดอกเดี๋ยวสิออกไปรับเด้อเลาว่า
อืม
เลาก็เลยออกมารับแบบบ่ได้ตั้งตัวเดะเลาโทรมาก็ไปโลดของเลาก็ซื้อคือกัน
ก็สื่อตัวได้เนาะเสียจวน
จักซื้อตัวใดบ่เบิ่งนำกันเดะแต่ว่าอันนี้ให้เลาเบิ่งอยู่นี่
เดี๋ยวรอลุ้นของเสียจวนค่ะ
ของเลามีอยู่เพิ่นไปยืนซื้อกับเมียเพิ่นอยู่อันนี้
อืม อืม
อืมเดี๋ยวปัญหาไปเห็น
โอ้ว่าหาหมดหม้องหาแล้วเดะว่าหั้นหาบัดนี้มันมันลี้อยู่จั่งใดมาอยู่ใน เอาเอาเงินออกมานับอยู่ก็คือบ่เห็นอยู่จั่งซี้นะนับอยู่ก็บ่เห็นจั่งซี้นะบัดนี้
<laughs> โอ้แม่นอยู่เห็นเนาะเห็นเห็นนับเงินอยู่ว่าหั่น
อย่าแม่นอย่าแม่นคิดเตบ่มาถามแม่ว่าขอเงินซื้อน้ำแข็งแหน่
เสียเงิน
อ่า
<laughs> อย่าบ่มาหาอีก
ครับ
เอาเห็นแล้ว
โอ้เงิดหลายโอ้ดี้ดีดีสิได้ดอกติ
โอ อืม
อืม
ใครมักกะจัดไป
อืม
อืม
ยังเฮ็ดให้ตกใจเว้ยห่าถูกสามสิบล้านนี่เป็น <laughs> มันสิเว้าได้ติเนาะ
<laughs> เออมันออกได้ซุ
ดวงคนบ่แน่นอนเดะยามขึ้นยาม
นั่นแล้ว
ออกออกได้ซุโตครับออกได้ซุโตสามารถออกได้ซุโต
ลงยามขึ้นก็ขึ้นคัก เออผู้ลางคนก็
อา
เพิ่นก็ยังว่าอยู่เดะบ่เห็นติรถรถรถเข็นถูกหวยก็มี
อืม
มันธรรมดาดวงของคนห่าเที่ย
อุดรเฮายังถูกดีเด้ออุดรเฮา
เออห่าเที่ยก็ แฮ่งเขาเจ้าแฮ่งบ่มีหยังดอกผู้ลางคนก็ไปซื้อลอตเตอรี่แค่ใบเดียวก็ได้หกล้าน
อืม
คือไทบ้านนาหวานเพิ่นก็ถูกเดะ
อืม
งวดอั่น ปีนี้ล่ะให้ว่า
อืม
เลามีเงินอยู่ร้อยหนึ่งเขาเลยขี่จักรยานไป เลาก็เฮ็ดสวนอยู่หั้นแหมสวนเลาก็ติดถนน
อืม
ยายเอาลอตเตอรี่โอ๊ยยายอั่นบ่มีเงินมีร้อยเดียวนี่ว่าซั้นเอาร้อยเดียวก็ซื้อได้หนูขายให้ร้อยหนึ่งว่าซั้นก็ที่แรกว่าสิขายร้อยซาวเลาได้หกล้านนั่นแหล้ว
อืม
อืม
เขาลงฮอดข่าวเดะล่ะบ้านนาหวานเนี่ย นี่ล่ะค่ะสิได้ขี่จักรยานไปส่งเฉยมึงดู
อืมบัดสิได้เนาะฮอดเรือนฮอดซานพู้นติ
อืมค่ะกว่าสิได้อันนี้มันก็บ่แน่นอนแนวการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ
เขาเจ้าส่งฮอดเรือนฮอดซาน ครับผม
ของหมู่นี้เราก็เสี่ยงเบิ่งหั้นล่ะ
ไปต่างถิ่นเฮาเนาะโอ้
อืม ห่าเที่ยเราก็ซื้อส่วนตัวเราห่าเที่ยเรา
หาเจอแล้วค่ะ
อืม
ก็ เอาเลขปู่ห่าเที่ยเลขปู่บ่เข้าห่าเที่ยเรามีโชคเราก็ได้เดะเลขเราจับจั่งซี้บ่ได้ตัวเพิ่นบอกไปซื้อตัวอื่นก็ได้จั่งซี้นะ
ครับผม อืม
ที่แน่ๆก็สิมีเลขคู่อีกเนาะค่ะเนาะวันที่
ก็บ่แน่นอน อืม วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
วันที่ยี่ ครับผม
วันที่ยี่สิบห้านี่ล่ะ
ปู่เพิ่นสิให้โชคมื้อนี้เนาะมื้อวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับ
จ้ะวันที่ยี่สิบห้าจ้ะวันที่ยี่สิบห้าก็สิมีวงดนตรี
ครับ
แต่ว่าแม่ม่อนเลามาอยู่เพิ่นมาบาไว้อยู่เพิ่นว่าคันเพิ่นได้ขายที่อั่นเพิ่นมาเว้ามื้อวานเนาะ
มื้อวานนี่บ่ค่ะแม่หอม
มาเว้ามื้อวานมาบาปู่พอปานนี้ล่ะค่ำพอปานนี้ล่ะก็เลยว่า
ค่ะ
อืม
คันได้ คันเพิ่นเพิ่นได้เรื่องเงินที่นะเขาเขาว่าสิเอามาเงินมาจ่ายมื้ออื่นเลาว่าคันได้มื้ออื่นนี่ก็สิมารำให้ปู่อยู่
โอ
เพิ่นสิมา
อืม้
้
รำถวายพญานาคแล้วก็กลองยาวนำเพิ่นบาไว้เดะจักสิได้บ่ได้
ลำมันพญานาคของเพิ่นนั่นติ
แต่ว่าเลาว่าเขานัดมื้ออื่นล่ะแนว
เออ
เขานัดเพิ่นมื้ออื่น
แนวนัดไปเรื่อยอะนะนัด
อ๋
โอ
ว่าสิเอาเงินไปให้
อ
้
นัดไปเรื่อยจั่งซี้
คันแม่นได้มื้ออื่นเป๊ะก็
เออ
เพิ่นเลยมาบาปู่ไว้มื้อวานนี้เพิ่นลงมาสามคนแม่
ติดตามอ๋อค่ะค่ะ
ปู่ว่าปู่ว่าหยังตอนนี้
แม่มอน ปู่ว่าสิได้อยู่เดะล่ะ
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นจั่งว่าบ่ทันได้คำตอบอยู่
ไปส ท่านส่งข่าวอยู่ติ
มื้ออื่นคือมื้ออื่นแม่นบ่มื้อเพิ่นว่ามื้อนี้
คือคือ
คันคือมื้อนี้ล่ะ
โอ้เพิ่น
ถ้าแม่นได้
เพิ่นมามื้อวานนี้ยามมื้อคืนเพิ่
อ๋อ เพิ่นทันได้ส่งข่าว
อืม
นจ้าเพิ่นบ่ทันส่งข่าวเพราะว่าเจ้าของบ่อยู่เราแต่กลับมา
เข้ามา จ้าๆ
เจ้าของบ่อยู่ก็
อ๋อ
อืม
เลย
อืม
ก็บ่ทันรู้จักแต่ว่าที่แน่นอนวงดนตรีมีแน่นอนวงดนตรีมีอยู่นักร้องหลายคนอยู่
ค่ะค่ะ
อืม
น้องดาวพันล้านก็สิมาช่วยอยู่หุ่นเซ็ก
โบ้
โอ้
ซี่น้องดาวหุ่นเซ็กซี่นั่นแหม
ดาวพันล้านบ่ชื่อเพิ่น
อืม
น้องดาวพันล้านมื้อมื้อไปลำดอน้ภูตานั่นล่ะผู้เพิ่นร้องเพลงสนุกสนานนั่นล่ะเพิ่นนั่นล่ะก็สิมาช่วยว่า
โอ
อ๋อก็ก็รอนะครับ
ซั้น แล้วก็มีอ้ายต้อยนักร้องเสียเส้นผู้หนึ่ง <laughs> แล้วก็มีวิไลศักดิ์เพชรรุ่งเรืองมาแต่หนองคาย
เอ่อสิ อืม
หมอลำทีมงานหมอลำนั่นล่ะแต่ก่อนก็ไปลำนำกัน
ค่ะ อืม
ลูกน้องในทีมนั่นล่ะ
ครับผม
สิมาซอยกันเนาะ
ก็ห่างหายไปโดนแกก็
มาซอยปู่เนาะ
เอ้อไปทำงานอยู่บ้านโดนละก็
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเริ่มเริ่มกลับคืนมาว่างานปู่อยากมาช่วยปู่ว่าซั้น
จ้ะ จ้ะ
มาลำมาลำช่วยก็จั่งว่ามาเบิ่งมาม่วนนำกันนั่นล่ะมื้อ
ติดตามไว้เนาะ
ปู่ก็จั่งสิให้โชคให้ลาภล่ะติเฮาเฮาน่ะลำแล้วลำถวายแล้วก็กลองยาวปิดท้ายรายการให้ปู่จักยกหนึ่งสิบอกปู่ดอกอย่าเต้นโดนเด้อมันร้อน
อืม ครับผม
<laughs> มันแฮ่งแดด
<laughs> เออ
ว่าให้เพิ่นม่วนเนาะ
ว่าให้เลาได้ม่วนแล้วเลาหยุดบ่อยู่ดอกเลาหยุดบ่ได้ดอก
เพิ่นม่วนเนาะ เพิ่นม่วนเด้
อืม
เลาได้ยินเสียงกลองบ่ได้เลาโดดโด่งโด่งผู้ผู้ส่งให้ก็แฮ่งหุ่นบางร่างเพรียวอยู่
อืม
<laughs> อันคือนางนาคน้อยไคแด่แล้วหุ่นน้อยน้อยเนาะเต้นมัน
เออ
เออ
ก็สิเป็นตาเบิ่งอยู่อันนี้แฮ่งผู้ใหญ่บาดเฮ็ดไปว่า
เอา
อ่า
ซั้นแล้วเราใส่ขนตาปลอมเลาก็ดึงออกจักแม่นอิหยังเลาว่าเคียงวะ
อืม
ได้ถิ้มคุคุงวดขน
อืม
<chuckles>
ตาว่าแต่ใส่ให้ปู่ขึ้นลำเวทีบ่เป็นหยังแต่ว่ามาเต้นให้ปู่นี่ได้ดึงออกคุคุงวด
อืม อืม
<laughs> หมดสี่ห้าหมดสี่ห้าคู่นั่นล่ะบ่ได้ใส่จักเที่ยเลาดึงถิ้มโลด
อืม
จักเอาหยังมาใส่เลาว่า
อืม
เลาบ่เลาบ่คิดว่าเราอยากงามดอกเดะ
อืม
เลาเต้นอย่างดุเดือดล่ะ อั่น พวกนักเต้นเก่งเก่งว่าเก่งเก่งก็ยอมแพ้หมด
<chuckles>
<laughs> เหี่ยญ้อยเหี่ยย่างแต่ก็บ่เมื่อยดอกแต่ว่าก็มีแต่ร้อนซื่อซื่อ
เอา
ก็เฮ็ดให้ปู่นั่นล่ะตามเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ติดตามไปนำกันเนาะวันที่
เออ
ครับผม
ยี่สิบห้าค่ะ
เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภก็ห่ามันได้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนเพิ่นก็เคยปล่อยสามงวดตรงมาตลอด
อืม
ก็มาเพี้ยนสองงวดสามงวดอีกล่ะ
นับขี้เกียจไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมมีหลายตัวค่ะเห็น
อืม เออ
ขี้
เห็นเจคำนับ
ขี้เกียจขี้เกียจมีหก
จักกะโต
เอ
หนึ่งสองสาม
ตัว
อ
บางคนบอกให้นับขี้เกียจให้แน่มาสั่นมาทางหลัง
เอา ผู้ใด
เอฟ ซี อยู่ทางหลังบอกเอาสาดใส่ให้
เออ
อันนี้มีหกอันนั้นมีสอง
โอ้หกข้างคุณสอง